โปรแกรมจิตเป็นการปรับเปลี่ยนความคิดความเชื่อและพฤติกรรม โดยการสร้างแบบแผนใหม่ให้กับจิตใต้สำนึก เพื่อช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตในทิศทางที่เราต้องการได้ หลักการของการโปรแกรมจิตจะเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงจากภายใน ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การใช้คำพูด การใช้สมาธิ การสะกดจิต หรือการจินตนาการก็ได้ วิธีการโปรแกรมจิต หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ระบุสิ่งที่คุณต้องการ เช่น ฉันต้องการมีสุขภาพที่ดี หรือฉันต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพที่ฉันทำ หรือใช้คำพูดเชิงบวก และเฉพาะเจาะจง เช่น ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีพลังทุกวัน สอง การพูดย้ำ ใช้ประโยคที่สร้างพลังบวก เช่น ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ หรือฉันสมควรได้รับความสุข พูดซ้ำๆทุกวัน เช้าและก่อนนอน เพื่อฝังข้อมูลเหล่านี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ สาม การจินตนาการ หลับตาและจินตนาการภาพของตัวเองในสถานการณ์ที่ประสบความสำเร็จแล้ว รู้สึกถึงอารมณ์ดี มีความสุข หรือความภูมิใจในสิ่งที่คุณต้องการ ให้รู้สึกให้ได้ว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว เป็นสิ่งนั้นแล้ว และรู้สึกถึงมันจริงๆ และรู้สึกขอบคุณมัน สี่ การทำสมาธิ ฝึกการทำสมาธิทุกวันเพื่อทำให้จิตใจเราสงบ เพื่อที่จะได้เปิดรับโปรแกรมจิตใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น ใช้เสียงนำสมาธิ เช่น เพลงที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบ เราสามารถเลือกเพลงอะไรก็ได้ ที่เราฟังแล้วทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ นั่นคือรู้สึกสงบ เราจะเป็นผู้รู้เองเลือกเอง ห้า การเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่น การทำกิจกรรมที่สนับสนุนเป้าหมาย เพื่อให้สำเร็จตามที่เราต้องการ เช่น หากเราต้องการสุขภาพที่ดี ก็เราก็จะต้องเริ่มจากการออกกำลังกาย การกระทำซ้ำๆ จะช่วยเสริมการโปรแกรมจิตให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และสามารถทำให้เป็นจริงได้รวดเร็วมากขึ้น เคล็ดลับสำคัญก็คือความสม่ำเสมอ การโปรแกรมจิตต้องใช้เวลา แล้วก็ฝึกฝนทุกวันเพื่อเห็นผลในระยะยาว อารมณ์และความรู้สึกให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณพูดหรือจินตนาการ และรู้สึกถึงมันได้จริงๆ และให้หลีกเลี่ยงความคิดลบ หากมีความคิดลบๆ ค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็ปล่อยวางมันไป และดึงกลับมาที่ความคิดบวกให้บ่อยๆ เรื่อยๆขึ้น แล้วความเป็นจริงที่เราจินตนาการไว้ พูดบ่อยๆซ้ำๆ ก็จะเริ่มใกล้กับความเป็นจริง การโปรแกรมจิตจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่าง มีประสิทธิภาพ หากคุณ สนใจ ลองทำดูนะคะ ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาเป็นองค์ประกอบ นั่นก็คือในร่างกายของเราจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้ว เมื่อเอาน้ำแก้วที่หนึ่งกับแก้วที่สองมาพิสูจน์ แก้วที่หนึ่งพูดแต่คำดีๆสุภาพ ให้ความรักความอ่อนหวาน ข้อความที่เป็นบวก เมื่อไปส่องกล้องจุลทรรศน์ ผลึกนั้นจะสวยงาม มาก เรียงเป็นระเบียบ กับแก้วที่สอง น้ำที่พูดเชิงลบ คำพูดที่ไม่ดี คำพูดที่ เป็นพลังงานลบทั้งหมด ก็จะได้ความรู้สึกที่ไม่ดี พอเอาน้ำ หยดน้ำโมเลกุลน้ำไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดู ปรากฏว่าเป็นผลึกที่ ไม่สวยงามสเปะสปะ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่า เราพูดในสิ่งใด ให้กับร่างกาย ร่างกายเราก็จะได้รับ สิ่งที่ดีๆงาม และเป็นจริงตามสิ่งที่เราพูดค่ะ